สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเขามาหลายนะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ แล้วก็อชมพู่นะครับ วันพุธที่ผ่านมานะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับ วิ่งลูด สี่ กับ ห้า นะครับ เข้า ห้าห้า นะครับ เข้า ห้าห้า เต็มๆได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ แล้วก็ลาวพัฒนานะครับผมอชมพู่นะครับ เอ่อ วิ่งลูดนะครับห้ากับหกนะครับกับมาหายไปด้วยท่านผู้ชมเด้อนะครับ วันนี้นะครับอชมพู่เพิ่นว่ามีสูตรใหม่ท่านผู้ชมลาวพัฒนา แต่ว่าเพิ่นจะให้บ่าวเฒ่าลงสูตรเก่าก่อนหกคู่นะครับ และก็สูตรใหม่ของเพิ่นว่าเดินดี เข้าตรงๆพี่น้อง ถ้าสูตรสูตรสูตรใหม่ในอชมพู่จะให้บ่าวเฒ่าให้ เอฟ ซี แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อให้เบิ่งไว้ก่อนนะครับอชมพู่บอกว่าถ้าเข้างวดนี้นะครับเริ่มแต่วันจันทร์อาทิตย์หน้านะครับอชมพู่จะลงสูตรใหม่ เก้า คู่นะครับแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็จะให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้เบิ่งนำนะครับว่าสูตรใหม่ที่เพิ่นให้บ่าวเฒ่ามาไว้เบิ่งอ่ะมีคู่ไหนบ้างมีตัวไหนบ้างนะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าจะลงสูตรเก่าให้ก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับหกคู่เหมือนเดิมก่อนนะครับจะมาบอก เอฟ ซี ให้เข้าใจก่อนเดี๋ยวบางท่านไปเห็นนะครับไปเห็นทั้งอื่นว่าอ้าวอชมพู่ทำไมมีสูตรมีเก้า เก้าคู่เก้าชุดไม่ตรงกัน นะครับเพราะว่าเพิ่นมีสูตรใหม่มานำนะครับผมแต่ว่าได้คุยกับเพิ่นเพิ่นบอกบ่าวเฒ่าว่าให้ลงสูตรเก่าชุดเก่าก่อนนะครับหกคู่นะครับแล้วก็ให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนำเด้อบ่าวเฒ่าเด้อนะครับว่า สูตรใหม่ที่อ่าถ้าเข้านะครับวันจันทร์อชมพู่จะลงเป็นสูตรใหม่เก้าคู่นะครับท่านผู้ชมครับสำหรับลาวพัฒนา นะครับพี่น้อง และกะปู่ศรีสะเกษส่งมาให้แล้ว นะครับผมส่งมาให้แล้วนะครับวันพุธที่ผ่านมาถือว่า ห้าห้านะครับเข้าห้าห้านะครับวิ่งรูดสี่กับห้าก็เข้าทั้งสี่ทั้งห้าบนล่าง นะครับท่านผู้ชมเอานะครับมาดูตัวเลขด้วยกันนะครับผม อ่า อันนี้จะเป็นนะครับ งวดเก่านะครับท่านผู้ชม เอานี่ครับท่านผู้ชม ลาวพัฒนาวันพุธที่ผ่านมานะครับวิ่งรูดสี่กับห้าปู่ศรีสะเกษนะครับผม วิ่งรูดสี่กับห้านะครับ มาทั้งห้าห้าและก็หนึ่งสี่นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ห้าห้านะครับผมสำหรับลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษอันนี้เป็นของเก่าได้อพี่น้องเด้อนะครับหลักกะลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ วิ่งรูดห้ากับหกมาแต่วิ่งรูดนะครับมาแต่ห้านะครับท่านผู้ชมครับผม อ่าอันนี้เป็นของวันพุธที่ผ่านมานะครับสำหรับวัน สำหรับของวันศุกร์วันนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับลาวพัฒนานี่ครับผมอชมพู่เพนรามีชุด ชุดเก้าคู่น้ำเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวดูชุด ชุดเก้าคู่ นะครับผม นี่ครับ อ่ะ นี่ครับผม ชุดเก่าที่เพิ่นให้ลงคือ ชุดเก่าที่ให้ลงคือชุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ชุดเก่าที่ให้ลงของวันวันศุกร์นี้คือชุดนี้นะครับ วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งบนล่าง เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สามตัว หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับ สูตรใหม่นี่ครับ แคปไปเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้อสูตรนี่คือสูตรใหม่ นะครับอชมพู่บอกว่าเดินดีนะครับ ถ้าวันศุกร์นี้วันที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ ถ้าเขานะครับ เพิ่นจะลงให้สูตรใหม่ได้ครับ เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ วันจันทร์ที่เท่าไหร่อ่ะ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ นะครับ ลาวพัฒนาเพิ่นจะลงสูตรนี้ให้พี่น้องแคปไปเด้อครับเด้อ นะครับ สูตรนี้บ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้นะครับ เอฟ ซี เพื่อไปเห็นทั้งอื่นว่าอ้าวอชมพู่ทำไมมีชุด เก้า คู่นะครับ อันนี้เป็นสูตรใหม่ นะครับ เพิ่นบอกได้คุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นเลยว่าเอาบ่าวเฒ่าให้ เอฟ ซี เบิ่งไว้นำ นะครับ แต่ว่าให้ลงสูตรเก่าไปก่อนเด้อนี่ครับสูตรเก่า นะครับนี่ครับสูตรเก่านะ วันศุกร์นี้จะลงสูตรนี้ท่านผู้ชม นะครับอ่ะสูตรไม่แคปหน้าจอพี่น้อง แคปไปเบิ่งซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักกับว่าเป็นหยังถ้ามักกับจัดรถออกชมพูว่านี่ครับสูตรใหม่ที่จะลงให้ถ้าเข้านะ ถ้าเข้าวันศุกร์นี้นะครับท่านผู้ชมนี่คือสูตรใหม่แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ เอาบ่าวเฒ่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ นะครับปู่ศรีสะเกษท่านผู้ชม นะครับห้าห้าครับวันศุกร์นี้วิ่งรูดสามกับสี่บนล่างนะครับ ปู่ศรีสะเกษนะครับ วิ่งรูดสามกับสี่บนล่าง เด่นทั้งสามทั้งสี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เด่นทั้งสามทั้งสี่นะครับ เด่นทั้งสามทั้งสี่ นะครับ บนล่างนะครับ แม่นนะครับ ของลาวพัฒนาของอ่าบ่าวเถาจะมีแค่สามอาจารย์ นะครับ ถ้ามีอาจารย์ไหนแม่นๆ ก็จะลงให้อีกนะ แต่ยังยังไม่มีอาจารย์ไหนที่ว่าแม่น นะครับ วิ่งรูดสามกับสี่ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ สี่ นะครับ ปู่เน้นที่ สาม หนึ่ง สาม สาม กับกับ สี่ สาม กับ สี่ สี่ นะครับผม
จ้ะ
สาม ตัว สาม ตัว สี่ สาม หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง และก็ สอง สี่ สี่ เน้นที่ สี่ สาม หนึ่ง กับ สอง สี่ สี่ นะครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษ
เสียดายสลับกันว่า
นะครับ ลาวพัฒนาอชมพู่ท่านผู้ชมนะครับ ลาวพัฒนาอชมพู่ ให้ลงชุดให้ลงสูตรเก่าก่อนนะพี่น้อง อันนี้เป็นสูตรเก่าเด้อ ถ้าท่านผู้ชมเห็นว่าชุดเก้าคู่นั่นเป็นสูตรใหม่นะครับบ่าวเฒ่าก็ให้เบิ่งแล้ว
เวียนเวียนว่าสิซื้อ
แต่ว่าวันศุกร์นี้ให้เน้นให้เน้นชุดนี้นะครับผมได้คุยกับเพื่อนแล้ว นะครับ วิ่งรูดศูนย์กับหนึ่งบนล่างนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง นะครับ สามตัว หนึ่งเก้าศูนย์ นะครับผม สามตัว หนึ่งเก้าศูนย์
เส้นเหล้าเส้นเบียร์เอ้ยเส้นเหล้าเส้นเบียร์
นะครับผม อ่าท่านผู้ชมอ๋อ
มันเป็นแนว
นะครับ บรรยากาศอากาศเย็นแล้วพี่น้องบ้านเฮานะครับผมอากาศเย็นอากาศหนาวแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยพี่น้องเด้อคืนนี้นะครับสองทุ่มครึ่งนะครับทารุ่นน้ำกันนะครับผมลาวพัฒนาปู่ห้าเจ็ดแปดลงให้เลยเด้อพี่น้องเด้อครับลงให้ท่านผู้ชมไปแล้ว นะครับผมมื้อเช้านี้ไปหาปูมาคือกันนะครับปูกันเน้นย้ำ นะครับปูห้าเจ็ดแปดลาวพัฒนา รัฐบาลไทยปูหาเจ็ดแปดปูวารอดจากสองหมื่นกันเด้อพี่น้องเด้อเสียดาย เน้นหาหาไปกองกันอยู่ข้างหน้าปูวานะครับมีเขามีหลุดเด้อท่านผู้ชมบ่ว่ากัน ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหนนะครับท่านผู้ชมเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ นะครับเอาลงให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับเนาะมักบ่มักก็จังเบิ่งเอาอีกที่นึงนะครับผมนะครับ นะครับผมให้คอมเมนต์ให้กำลังใจกันแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์นะพี่น้องเนาะครับไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวใดนะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าก็จะเดินทางขึ้นเก่าแล้วพี่น้องมานี่นะครับ พามาหาคู่บา นะครับ เอาไปเบิ้งของอชมพู่อีกครั้งหนึ่งพี่น้องชุด ชุดเก้าคู่นะท่านผู้ชมเนาะชุดเก้าคู่ นะครับชุดเก้าคู่ถ่าแคปไวเดอร์ชุดเก้าคู่นี่อชมพู่ไม่ได้ให้บ่าวเท่าลงแต่ เพิ่นว่าเอาให้ เอฟ ซี เบิ้งน้ำเด้อบ่าวเท่า นะครับถ้าผู้ใดมักนี่ครับชุดเก้าคู่ของอชมพู่ นะครับพอเพิ่นให้ลงชุดหกคู่ไปก่อนนี่ครับแคปหน้าจอท่านผู้ชม ชุดนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ของอชมพู่นะครับ วิ่งรูดศูนย์กับเก้าด้วยครับสูตรใหม่จะมีเก้าคู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าหก สองศูนย์ สองสาม สองหกเน้นที่เก้าศูนย์ครับสูตรใหม่นะครับ สูตรใหม่นะครับ อ่าให้ เอฟ ซี แคปไปเบิง นะครับถ้าเข้าวันศุกร์นี้นะครับถ้าเขาวันที่สิบเจ็ดนี้นะครับวันจันทร์จะปล่อยสูตรนี้เก้าคู่ของอชมพู่แต่ว่าเพิ่นให้ลงชุดนี้พี่น้องชุดที่เพิ่นให้ลงของอชมพู่ นะครับท่านผู้ชม ครับของปู่ศรีสะเกษก็อยู่ในนี้นะครับปู่ศรีสะเกษก็อยู่ในนี้ นะครับสาธุบุญนะครับ ปู่ศรีสะเกษ ลาวพัฒนาก็ส่งมาให้แล้วนี่ครับผม แคปหน้าจอผู้ใดอยากแคปตัวที่เพิ่นส่งมาให้นะครับ แต่ว่าบ่าวเฒ่าเขียนตัวยังไงให้แล้วพี่น้อง สองอาจารย์ดังนะครับ นี่ครับอชมพู่ลงให้ชุดหกคู่ก่อนเด้อนะครับชุดเก้าคู่ก็แคปไปแล้วนะพี่น้องนะ นี่ครับ ลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนะครับห้าห้าตรงๆเด้อพี่น้องเด้อห้าห้าเต็มๆนะครับ เอานะครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผมวันนี้สองทุ่มครึ่งนะครับให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆแล้วพี่น้องเนาะดูแลสุขภาพอากาศหนาวแล้วครับผมบ้านเฮาอากาศดี เย็นสบายพี่น้องบ่าวเฒ่าเป็นคนชอบอากาศเย็นๆนะพี่น้องอากาศร้อน บ่ไหว <laughs> สวัสดีครับ